สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้หาก้านแมงกินูนเนาะ นี่ครับ หาก้านไต่แมงกินูนใหญ่นะครับนี่เนาะ ลุ้นนำกันครับ สิได้น้อยได้หลาย ได้น้อยนึงแล้วครับ นี่กัดมาเมื่อกี้นี่ครับผม โอ้ บินออกแล้วก็มี <laughs> เราก็เดินมาในป่า เห็นผลไม้ป่า หมากหยังพี่น้อง โอ้ น่ากินมากครับ นี่ครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ แมงกินูนใหญ่ครับผมนี่ นี่ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ต่อกันครับพี่น้อง โอ้ โตแล้ว มาเจออีกแล้วครับต้นนึงครับ ต้นนี้ก็หลายตัวเติบอยู่ครับ ที่แมงขนุนใหญ่นะ แมงกินูนใหญ่ ตัวนี้ก็สามตัวครับผม นี่ครับตัวนึงครับ นี่สองตัวต่อกัน อยู่หญ้าสาบเสือนะพี่น้อง หอยตองแตงนี่ครับ นี่ครับ พุ่มนี่หลายอยู่ครับ ตัวอยู่ เก็บเอาง่ายๆ เลยครับ สบายๆ เลยพี่น้อง นี่หลายตัวครับตัวนี้ ใส่ในคลอง แกงใส่หน่อไม้พรุ่งนี้ครับผม แซ่บๆ เลยแหละ สรุปแล้วมื้อนี้ก็ได้หลายอยู่ครับนี่ ประมาณนี้ครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองคือเก่าครับผม ขอบคุณมากครับ